สวัสดีค่ะ พ้อกันกับป้ารุณเนาะค่ะ ป้ารุณพาเพลิน มื้อนี้มาพบพ้อกันกับภาพบรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนาอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พาลงมายามเบิ่งข้าวฝั่งทางนาห้วยเนาะค่ะ นาห้วยนาป้าอูเนาะค่ะ เพราะว่าปีนี้ตั้งแต่เริ่มลงเฮ็ดเนาะค่ะ ป้ารุณเองก็บ่ค่อยได้ลงมา แล้วก็บ่ได้มาคลุกคลีนำปานใด เพราะว่ามันอยู่เลิกแฮงนะค่ะ มันอยู่เลิกแฮง ก็ส่วนมากก็สิเป็นตามาเนาะค่ะ ตาบุญสิมาเบิ่ง บาดนี้เพิ่น แม่ยายว่าข้าวบ่ค่อยงามปานใดว่าซั่นค่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> จนว่าจะเพียงเอิกป้ารุณล่ะ พุ้นค่ะ ลุงจานเพิ่นก็เอาปุ๋ยมาหว่าน พุ้นค่ะ อยู่ไกลๆ พุ้น ข้าวก็บ่แม่นว่าขี้ร้ายเนาะค่ะ ก็งามเติบอยู่ แต่ว่าก็เอาปุ๋ยมาโรยๆ จักหน่อยเนาะค่ะ ช่วงใดช่วงที่เพิ่นเป็นที่บ่งามท่อหมู่นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าปีนี้คือว่าล่ะเนาะค่ะ ปุ๋ยก็ราคาสูง เฮาก็หาหย่อนใส่เนาะค่ะ หย่อนใส่แต่หม่องมันบ่งามเอาเนาะค่ะ พุ้นค่ะ ลุงจานลาวอยู่กลางทุ่งนาพุ้น ข้าวก็กำลังซัดเนาะค่ะ น้ำก็หลายค่ะช่วงนี้ น้ำในห้วยในฮ่องค่ะ เบิ่งแหน่ เต็มลำห้วยเบิดละค่ะ เต็มลำห้วยเบิดแล้ว ไหลทวนๆ อยู่เนาะค่ะ น้ำก็โตนลีค่ะ โตนลี เพิ่นเอิ้นลีเนาะค่ะ แต่ว่าเอิ้นลีเอิ้นตง แต่ว่าปีนี้ตาลาวบ่ทันได้ผูกผ้าเขียวไว้เนาะค่ะ ปกติแล้วถ้าเราผูกผ้าเขียวผ้าหยังสิก็สิได้ปลาได้หยังไปกินนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำมันยังแฮงนะคะ เพราะว่าฝนก็บ่ขาดจักเทื่อเนาะ นี่ค่ะ ลึกแฮงเลยค่ะนี่ เพิ่นเอิ้นก้นลีเนาะ น้ำก็ลึกประมาณ ห้วย 3 เมตร 3 เมตร 4 เมตรมีเนาะค่ะ ลึก แต่ว่าน้ำก็กำลังโตน น้ำก็ขึ้นสูงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้าวไฮ่ห้วยนี่ก็งามค่ะ เพราะว่าเฮาใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวตั้งแต่นาทุ่งนี้เนาะค่ะ พอได้กิน พอได้กินเบิดครอบครัวเนาะค่ะ เทิงครัวป้าอูนำ แล้วก็ครัวป้ารุณนำ ตาบุญนำเนาะค่ะ จะเป็นใส่ข้าวเหนียวแต่นาทุ่งนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ลุงจานลาวก็หว่านย่างไปเรื่อยๆ แต่ว่าไคแหน่ค่ะ มันบ่เปลืองปุ๋ยปานใดนะท่งนี้ เพราะว่ามันก็ข้าวมักงามเนาะค่ะ ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวมักงามอยู่แล้ว มื้อนี้พามาเลาะท่งนาห้วยเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ กกไม้กกยางกกหยังมีแต่กกใหญ่ๆ ค่ะ สูงแฮงใหญ่แฮงเนาะ ค่ะ มาเลาะท่งอีกแล้วเนาะค่ะ กับภาพบรรยากาศเย็นสบายช่วงเช้าๆ เนาะค่ะ ภาพบรรยากาศ เบิดล่ะค่ะ เอาปุ๋ยมาคุถังเดียวเนาะค่ะ เบิ่งข้าวกับลุงจานค่ะ เกือบส่ำกัน <laughs> ข้าวกับลุงจานเกือบส่ำกัน แต่ว่าทั่วสิฮอดยามเพิ่นถอกเพิ่นหยังซี้เนาะค่ะ ยามเพิ่นมานเพิ่นถอกจั่งซี้ก็ มันจะสูงขึ้นไปอีกบักหลายน่ะค่ะ สูงขึ้นไปอีกก็พอดีค่ะ ประมาณเพียงคางเฮานี่ล่ะค่ะ สูงแฮง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมอวยเอื้อยอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะค่ะ พายุเข้า หลายหม่องหลายพื้นที่เพิ่นก็อาจจะท่วมไปแล้ว แต่ว่าทางยโสก็มีหม่องท่วมเนาะค่ะ ทางอุบลก็มีหม่องท่วม หลายพื้นที่เนาะค่ะ ที่เริ่มจะเห็นข่าวเห็นหยังกันเนาะค่ะ น้ำท่วม แต่ว่าพู้นค่ะ แต่ว่าเวลาน้ำเพิ่นไหลเอื้อยๆๆ แบบนี้ น่ากลัว น่ากลัวค่ะ เพราะว่าพู้นค่ะ ต้นไม้ก็ถืกน้ำอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ยุบลงจั่งซี้นะค่ะ มันจะเป็นรกๆ จักหน่อยค่ะ แต่ว่าปีนี้เนาะค่ะ ทุกปีนี้น้ำหม่องนี้บ่ทันได้ท่วมค่ะ น้ำนาท่งนี้ นาห้วยนี่บ่ทันได้ท่วม แต่ว่าทุกปีนั่นก็สิเห็นภาพบรรยากาศน้ำท่วมน้ำหยังเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็ไคแหน่เนาะค่ะ ไคแหน่ น้ำบ่มา อันนี้เข้าปานใดนะคะ นี่ค่ะ จานละลง แต่ว่าไคอยู่ค่ะ หญ้าก็บ่มี นี่ค่ะ มีอยู่เล็กๆ น้อยๆ นี่ค่ะ แดงๆ แนมไปเห็นเป็นเงาแดงๆ ค่ะ ช่วงนี้ลุงจานเพิ่นบ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่นำ น่าจะบ่พอเนาะค่ะ น่าจะอีก เอามาอีกจักถังหนึ่งจั่งสิพอดี หว่านแป๊บเดียวก็เบิดค่ะ เบิ่งแหน่ หลายพื้นที่สิคือกันกับทางบ้านป้ารุณบ่น้อเนาะค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็เอาอยู่เบิดคืนจ้าพี่น้อง ก็ตกอยู่เบิดคืน พู้นค่ะ ช่วงข้าวงามเนาะค่ะ ช่วงข้าวงาม ช่วงปลาลงลีลงตง <laughs> แต่ว่าอยู่นาท่งพุ้นป้ารุณมื้อนี้ก็บ่ทันได้ลงไปยามเนาะค่ะ บ่ทันได้ลงไปยามปลาน้อยมาให้ยายเลยเนาะค่ะ กลับไปจากนาท่งพี้พี้ล่ะ <laughs> ค่ะ ภาพบรรยากาศ แนมไปหม่องใดก็มีแต่หม่องเขียวๆ เนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นทุ่งสีเขียว จักหน่อยนี่ก็ อิหยังก็ค่ะ ทุ่งสีทอง <laughs> นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าก็ยึดการทำนาเป็นอาชีพหลักคือว่าแล้วเนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดทุกปี <laughs> เฮ็ดทุกปี ทำทุกปี เห็ดอันนี้ค่ะ เห็ดอันนี้เพิ่นเกิดอยู่นำหลังคูฝาย คันมานาท่งนี้ค่ะ คันผู้ดูหาเห็ดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นจะคล้ายๆ เป็นเห็ดขาวเห็ดหยังนี่ล่ะ เพิ่นเกิดตามคันคูเนาะค่ะ แต่ว่าผู้ดูหากะพอได้แกงเช้าอยู่เด้ค่ะ พอได้แกงกินงาย ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะท่งอีกแล้วเนาะค่ะ เลาะท่งนาห้วย เพิ่นก็จะฮกๆ แหน่จักหน่อยล่ะค่ะ <laughs> สมกันกับนาห้วยอีหลีเนาะค่ะ ค่ะ ภาพบรรยากาศ พี่น้องเฮาไปทางใดกะเนาะค่ะ จั่งใดกะอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็ภาพบรรยากาศท่งไร่ท่งนา โอ้ ว่ามันบ่มีหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง มึงเนี่ย ไข่เพิ่นแดงๆ กะพอมีอันนี้อยู่ตัวละค่ะ พอมีอันหอยเชอรี่อยู่เนาะ ค่ะ พาลงท่งอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากหว่านแล้วก็สิพากันกลับแล้วค่ะ หว่านปุ๋ยแล้วก็สิพากันกลับ แล้วก็ลงไปเลาะท่งนาท่งพุ้นอีกเนาะค่ะ เพราะว่ายามน้ำรั่วยามน้ำหยังสิค่ะ ถ้าเฮาเว้นมื้อค่ะ เว้นมื้อเดียวน้ำแห้งเบิดโลดค่ะ ค่ะ พาชมบรรยากาศเย็นสบายเนาะค่ะ นำท่งไร่ท่งนาเย็นสบาย สบาย สบายตาพร้อมเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นภาพที่แบบแนมไปทางใดก็มีแต่พื้นที่สีเขียวเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดเนาะค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวป้ารุณจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ป้ารุณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ